ตั้งใจร้องเพลงนี้ให้จริงๆนะจ๊ะ รู้หรอกว่าไม่ไปไหนหรอก แต่อยากจะอ้อนเฉยๆโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอ รู้ฉันสู้เขาไม่ เทียบกับใครที่เธอมีโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจรู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ มีแค่เธอ ขอบคุณครับ ส่งเพลงนี้มาอ้อน อืม ความหมายมันก็ มีตรงบ้าง หลายท่อนเลยนะฮะ อืม นะก็ รู้แหละว่าฉันสู้เขาไม่ไหว อืม เทียบกับใครที่เธอเที่ยวไปหาบ่อยๆ แต่ก็แค่อยากจะมาขอร้องเธออีกครั้ง แต่ไงก็ รู้ว่าเธอไม่ไป นะ <laughs> เรื่องอ้อนขอให้บอก นะครับทุกคนฮะก็ ก็นั่นแหละก็อยากจะบอกว่าคือก็งงนะคืองงเหมือนกันแล้วก็ คือก็ ก็งงอ่ะ คืองงอ่ะคือนี่ก็ไม่มีอะไรให้คนดูเลยไม่มี ไม่มีงานไม่มีอะไรให้ติดตามเลยไม่มีผลงานอะไรออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะมีอย่างมากก็แค่อีเวนต์แล้วก็คอนเสิร์ตซึ่งขึ้นประมาณปีละครั้งนะฮะแต่ว่า คือแบบ คือแบบคือสงสัยคือแบบ คือยังไม่ไปไหนอ่ะคือ คือยังอยู่อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้แบบสงสัยจริงๆนะคือแบบดีใจมากเลยรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากนะฮะที่ที่ได้มาเจอคนดีๆอย่างอย่างทุกคนที่ ที่รักแล้วไม่ยอมทิ้งไปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะ ก็นั่นแหละ ก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดให้ฟังก็คืออ่าเนี่ย คือจริงๆเนี่ย มันครบอยู่มาครบหกปีจะครบหกปีคือปีนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมอ่ะ นั่นแหละก็ก็จะเล่าให้ฟังว่าก็เนี่ย สัญญาก็เซ็นไปหกปีเนาะนะฮะอย่าดราม่านะไม่ดราม่านะไม่ได้ดราม่านะ คือสัญญาก็เซ็นไปหกปีเนาะแล้ววันนี้ก็คือ อะไรนะ ก็นั่นแหละแต่คือจะบอกว่าเนี่ยมันก็ต้องไปคุยเนาะแต่ก็คือระหว่างคุยเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะมันจะแบบเราจะได้ทำงานต่อไหมหรือว่าเราจะเป็นยังไงจะได้ทำทั้งสองอย่างควบคู่กันหรือว่าจะได้มา ทำวงการบันเทิงอย่างเดียวเลยหรือว่า จะกลับไปเป็นหมอนะครับมีสามเส้นทางให้เลือกนะฮะถึงตอนนั้นก็ จะบอกว่ายังไงตอนคุยจะนึกถึงหน้าทุกคนนะจะตัดสินใจดีๆนะนะฮะจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจจะไม่ใช้ความ น้อยใจงองแงหรืออะไรมาตัดสินใจนะจะพยายามตัดสินใจเพื่อ ยังให้เจอกับทุกคนนะครับนะ ก็ ผลมันจะออกมาเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกอนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ปัจจุบันเรายังตอบไม่ได้แต่อนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วก็ ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้เรามีความสุขด้วยกันไปก่อนดีกว่าเนาะอืมนะฮะเล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะ บอกซื่อๆนะฮะ อ่ะนะฮะ คือจริงๆก็ไม่อยากจบนะวันนี้ก็อยากอยู่นานๆนะฮะอยากพูดไปเรื่อยอ่ะคนพูดไปเรื่อยอ่ะก็ แต่ว่ามันก็มีเครื่องบินบังคับนะฮะ ถ้าใคร ฮะ ไปส่งไปส่งช้าเขาไม่รอนะสิ ไม่ก็คือหมายถึงว่าก็อยากอยู่นานๆนะ มีเดี๋ยวนะคือพยายามตอนนี้เราเหลือเวลาเยอะไหม เอา อ๋อเหรอ เสียใจจัง แต่ทุกคนเข้าใจเนาะ เนาะเวลาเราจำกัดเนาะฮะเนาะถ้าเกิดใครมีเส้นสายทางสายการบินนะฮะ บอกเขาไปเพิ่มไฟสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะนี่ยังกลับไปเรียนทันนะทุกคนนะไม่ก็เพิ่มไฟเช้านะหกโมงไปถึงเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ยบอกเขาหน่อยนะบอกว่าเพื่อนลิทเดอะสตาร์จะทำงานได้นะฮะ นะครับฝากคลิปนี้ถึงการบินต่างๆด้วยนะฮะ ลิทเดอะสตาร์ทำงานลำบากมากเลยนะครับทุกวันนี้นะฮะ ขอแค่ขอนแก่นนะครับกรุงเทพขอนแก่นนะฮะเพิ่มเวลาเช้าสุดนะครับเช้ามากๆจนถึงดึกมากๆด้วยอีกหนึ่งรอบนะครับขอบคุณครับนะฮะ อ่ะนะครับงั้นวันนี้ เรามาร้องเพลงสุดท้ายกันนะฮะวันนี้นะครับเพลงนี้เป็นเพลงส่งท้ายเนาะไม่อยากไปเหมือนกันนะฮะแต่ก็ เนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะก็เป็นเพลงนี้รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับ เอาเป็นเวอร์ชั่นสดใสร่าเริงแล้วกันนะฮะไม่อยากจากกันแบบเศร้าๆเนาะ เออช่วยกันร้องกันดังนะจ๊ะ เอาโยกไปพร้อมกันหน่อยแล้ว สุดยอดมาก นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งว่ารักกันวันนั้น เจอกันแล้วหรือวันนี้อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น เจอกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทางก่อนจะไม่ได้พูดลา และคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบา ในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราพร้อมกันแล้ว ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป สวยงามมาก ว้าวว้าว ขอบคุณครับ
ปรบมือ โอ้โห เจ๋งนี่โอ้โห เจอติ๊บไปพันหนึ่งถึงตีลังกาเลยเว้ยโอ้
โหตีลังกาเลย แม่
ขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์ด้วยฮะ โอ้เอาละเอาละแหม่เดี๋ยวจะตกเครื่องซะก่อนนะ
ครับ
<laughs> อ่ะ วันนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ถ่ายรูปกันรูปหนึ่งแล้วกันดีไหมเอาขอทีม พี อาร์ มาหน่อยเออพี่ฤทธิ์
อ่าหันยังไงฮะ
นะ หันตูดให้แฟนครับผม
หัน ครับ
<laughs> เออ ไหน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 เออส่องไว้งี้เออนั่นหมายความว่าเราจะเห็นพี่ตากล้องวิดีโอคนนั้นด้วย <laughs> พี่ต้องทำทำทำหน้าเขียวๆนะครับพี่ จะได้เห็น พี่ตากล้องอ่าย่อลงนิดนึงอ่า
เฮนะเฮนะ
รบกวนพี่ตากล้องทำหน้าเขียวด้วยครับผม
หนึ่งสองสามเย้ อีกทีไหม พี่แฟรงค์นับให้หน่อยครับ
ครับผมเย้ ยัง หนึ่งสองสาม ขอขอขอเชิญผู้นำเข้าและผู้ส่งออกครับผมขอเชิญครับ เชิญครับอ่า
นั่งได้อยู่นั่งได้อยู่
อ่าซ้อมได้ถือว่าซ้อมถือว่าซ้อมโอเค คนเรามันต้องเตรียมพร้อมไหมนายหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อีกทีครับอีกทีครับเปลี่ยนเป็นฮู้บ้างนะหนึ่งสองสามฮู้ นะครับปากจูกันทุกคนเลยครับผม หนึ่งสอง อันที่จริงก็เป็นภาพนิ่งนะไม่ต้องออกเสียงก็ได้นะฮะทำปากเป็นทรงเย่เฉยๆก็ได้นะฮะโอเคครับปรบมือทุกท่านบนเวที
ครับ
วันนี้
ครับ
ฤทธิ์รู้สึกอย่างไรบ้างที่แบบว่าอ่ะทุกคนมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่องานวันเกิดของฤทธิ์
ก็ดีใจมากครับดีใจมากก็คือคือเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะฮะคือแบบรู้สึกว่า
ครับผม
ก็รู้สึกงง
อ่า
งงว่า <laughs> ก็คือเราไม่ได้มีอะไรให้ดูอ่ะไม่ได้มีอะไรให้ติดตามนะครับแต่ว่าแต่ว่าแฟนคลับยังอยู่แล้วก็ไม่ไปไหนเลยนะครับยังยังสร้างความประทับใจให้ฤทธิ์
อ่า
บ่อยๆอ่ะ
อืม
ทุกปีฮะเออถ้าเกิดเป็นแฟนกันก็คงตื่นเต้นดีมีอะไรเซอร์ไพรส์กันตลอด
ครับ อ่า
นะฮะ อืมจริงๆคือเขาแบบเซอร์ไพรส์ฤทธิ์ตลอดอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออฤทธิ์ก็พยายามเดี๋ยวจะทำเซอร์ไพรส์คืนบ้าง
ครับผม
อืม
ทำยังไงอ่ะ
มีลูก
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น
เยอะยังยังยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อน
ครับไม่ต้องเซอร์ไพรส์แบบนี้ก็ได้
เออ เดี๋ยวเราไปสไลด์แบบนี้ไม่ได้
เซอร์ไพรส์แบบอื่นก็ได้ครับอืม
อ่านะฮะอ่าแล้วตอนนี้บอกว่าเรียนเบาขึ้นพอจะมีผลงานให้เราติดตามกันไหม
อืมครับ ไม่มีเหมือนเดิมครับ ตอบไวมากว่าไม่มีเหมือนเดิมไม่เพราะว่าคือมันเป็นว่างถึงแม้เราจะเบาขึ้นแล้วก็ว่างแค่เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิม
<laughs> เออ อ่าฮะ
ซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
อ๋อนี่ไม่มีงานเหรอของผมนี่เร็วๆนี้ตะวันตัดบุรพานะครับทางช่องวัน
นะ โอ้ ย
ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะมีงานบ้างแล้วนะฮะเออ
ครับช่วงนี้เห็นว่างานชุกเนี่ยฮะ
งานชุกครับผม
อ่าชุกมือเปิบนะครับ
ครับผม
ครับ
เออ
ครับโทษพาดพิงครับครับครับ
ก็ดีก็ชุบมือเปิดก็ได้เงินเออเอออ่ะได้บอกความรู้สึกกับบรรดาแฟนคลับไปแล้วนะครับผมตอนนี้บรรดาแฟนคลับก็มีความรู้สึกจะบอกกับฤทธิ์เช่นเดียวกันถ้าพร้อมแล้วเชิญจ้า
ครับ ครับ เขามาอีกแล้วนะฮะ
เซอร์ไพรส์คือไม่มีครับผมที่เราเราหลอกเราหลอกว่ามีแต่จริงไม่มีครับผม
ฮะ
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม เฮ้ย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 เอาเอาเอาแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อฤทธิ์เซินฤทธิ์กิจพานิชครับเรียนชั้นปีที่หนึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ